กินอีกครั้งนึง ทางนี้
เออ
ทางนี้ หันทางนี้ หันทางนี้ เก็บกินทุกเม็ด <laughs> อร่อยไหม กินหมดฝักกันเนี่ย <laughs> อีกทางนึง กินทางตูดมันทำไม ทางนี้ ข้างๆ มัมมัม มัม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  ยำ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  เอามามัมก่อน มามัม ยำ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  มามัม มามัม หันอีกทางหนึ่งลูก กินอะไรทางนั้นนะ หันอีกทางหนึ่ง